ชาวเขมรฝันกลางวัน ไอเดียบรรเจิด ฟุ้ง ปิดด่านนานๆ เขมรมีแต่ยิ่งเจริญขึ้น หารู้ไม่ว่าปัญหาคือคนที่พูดไม่ได้เดือดร้อน แต่ว่าคนที่เดือดร้อนคือคนเขมรแถวชายแดน แหมตอนนี้นะครับต้องบอกว่ายิ่งปิดด่านนานเท่าไหร่เนี่ยกลายเป็นว่าเขมรบางคนเนี่ยเริ่มจะเพ้อฝันไปกันใหญ่แล้วนะครับ บอกว่าถ้าหากมีการปิดด่านไทยเขมรนานๆเนี่ยเขมรมีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้น เขมรจะพัฒนาของใช้เองได้ จะลดการนำเข้าสินค้านะครับ และจะเพิ่มการส่งออกสินค้า ซึ่งฟังแล้วนะครับดูเหมือนว่าจะหลุดออกมาจากห้องประชุมยูโทเปีย ก็คือพูดคุยเรื่องเพ้อฝันที่ยากที่จะเป็นจริงนะครับ เนื่องจากว่าการตั้งโรงงานเพื่อที่จะผลิตสินค้าไม่ว่าจะใช้ภายในประเทศหรือว่าส่งออกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไม่ใช่ว่าคิดแล้วทำเลยปุ๊บปั๊บภายใน 2-3 เดือนแล้วมันจะเป็นจริง แล้วโดยเฉพาะตอนนี้นะครับความจริงก็คือเศรษฐกิจของเขมรฝั่งติดไทยเนี่ยยังคงต้องพึ่งพาสินค้าจากไทยเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นยานะครับ แป้ง น้ำมันพืช ยาน้ำปลา เรียกว่าสากกระเบือยันเรือรบ ที่ชาวเขมรยังคงต้องรอคอยรถบรรทุกสินค้าจากฝั่งไทยไปส่ง ตอนนี้พ่อค้าเขมรนำเข้าสินค้าไทยผ่านลาว ราคาสินค้านำเข้าก็ราคาสูงขึ้น โปรดปิดประตูการค้าของสยามทั้งหมด เพื่อให้สินค้าท้องถิ่นขายได้ สินค้าท้องถิ่นไม่ควรมีราคาที่สูงเกินไป เพราะมันอาจจะทำให้ผู้คนต้องหันไปซื้อสินค้าจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคน โดยที่เราไม่รู้ตัว เราควรปิดพรมแดนและอยู่แบบเกาหลีเหนือ เพื่อให้พี่น้องชาวเขมรของเราอยู่อย่างมีความสุข ที่จริงแล้วการทำธุรกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าถูกดูถูกและมีความเหลื่อมล้ำก็ควรจะปิดไปเลย ส่วนประเทศอื่นเราก็ทำธุรกิจกันตามปกติ ไทยแทบไม่เคยซื้อสินค้าจากกัมพูชา สินค้าที่ไทยซื้อจากกัมพูชามีเพียงเหล็กและวัสดุก่อสร้างบางส่วนเท่านั้น ในขณะที่เวียดนามก็ต้องการสินค้าเหล่านี้เพื่อการพัฒนาเช่นกัน ยิ่งปิดด่านนานเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะว่ากัมพูชาเป็นประตูสู่เวียดนาม ยิ่งปิดประเทศนานเท่าไหร่ นักลงทุนในไทยก็จะย้ายเข้ามาเปิดโรงงานในกัมพูชา เพื่อผลิตและส่งสินค้าไปยังเวียดนามให้มากขึ้นเท่านั้น เราควรคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของชาวเขมรเท่านั้น ชาวเขมรไม่เคยขอข้าวใครกิน และไม่ได้ยากจน อย่าล้อเล่นกับสยาม เพราะว่าพวกเขาไม่มีความซื่อสัตย์ มีแต่ความคิดชั่วร้าย พวกเขาต้องการลุกลานเราข่มขู่เราทุกวิถีทาง ปัจจุบันคือเรายังไม่ได้ปรับตัว โอกาสนี้จึงเป็นโอกาสที่ทำให้เราทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน